Around, hear the sound your heart pound. Settle down and go to town. Feel the bass and buckle down.
สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้ Mix Team ก็จะมาสอนวิธีฟัน Charger อย่างไรให้ฟันทีเดียวตาย หลายๆ คนอาจจะสงสัยแบบเวลาเห็นผมเล่นหรือเห็นสมาชิกทีม Mix คนอื่นเล่นนะครับ ว่าทำไมเขาฟันทีเดียวตายเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาฮะเราเข้าไปในเกมกันเลย การฟัน Charger ทีเดียวตายคือเราต้องเล็งหัว damage เกมเนี่ยมันจะมีสามเลเวลคือเลเวลแรก damage มันจะน้อยสุดถ้าเกิดเรายิงขาใส่ผี กลางๆหนักๆช่วงตัวกับหน้าอก ส่วน damage โคตรรุนแรงทะลุมากที่สุดเลยก็คือ damage ใส่หัว ฟันทีเดียวตาย โอเค เดี๋ยวผมจะมาสาธิตให้ดู อย่างแรกผมจะฟันตัวมันให้ดูก่อนนะ ฟันตัวไม่ตาย ฟันตัวไม่ตาย ฟันตัวไม่ตายนะฮะ
Anybody hear me?
โอ้ฟันตัวไม่ตายฮะตะกี้ตายเพราะว่าฟันโดนหัวนะ <laughs> โอเค เอาใหม่ เอาใหม่ ฟันไม่ตายนะฮะ เนี่ยฟันไม่ตายนะฮะ damage ของอาวุธ melee จะอยู่ที่ประมาณ สองร้อยห้าสิบถึงสามร้อย ที่ผมคิดเอาไว้นะ แต่ว่า Charger Charger มีเลือด หกร้อยห้าสิบ เอช พี ถ้าเกิดเราฟันหัวเขาทีเดียวเขาจะตายทันทีฮะ คราวนี้เดี๋ยวผมจะมาลองฟันหัวให้ดูนะ ไม่รู้ว่าจะฟันโดนหรือเปล่า มา โอเค เล็งหัว เล็งหัวนะ อ่ะ อันนี้ไม่เล็งเอา <laughs> เอาใหม่นะฮะ อันนี้เล็งหัว เล็งหัว อันนี้ไม่เล็ง เล็งหัว เล็งหัว ไม่เล็ง เอา <laughs> เอาใหม่ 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 เล็งหัว เล็งหัว โอ้ย เล็งหัวครับ เล็งหัว อีกครั้งไม่เล็ง เห็นความแตกต่างไหมฮะ ฟันหัวทีเดียวตาย ส่วนวิธีฟัน ฟันยังไง โอ้ย เอาตายแล้ว <laughs> เอาใหม่ เอาใหม่ เล็งหัว วิธีเล็ง เล็งยังไง ถืออาวุธ melee มา แล้วก็เล็งหัวเขา แต่ว่าเวลาเล็งอ่ะ สมมติว่า อ่ะ เห็นสัญลักษณ์มันไหม สมมติว่าอันนั้นคือ Charger คือให้เราตั้งลำไว้ก่อน ตั้งลำ แล้วพอ Charger อ่ะ เข้าใกล้เราอ่ะ หัวเขาอ่ะ ให้ตรงกับเป้าของเราแล้วเราค่อยฟัน ตั้งลำ สมาธิ ฟัน ตั้งลำ สมาธิ ฟัน
봐요. 나나나처럼 쳐봐요. 요. 이렇게 흔들어봐요. 요. 나나나처럼 해봐요. 해봐요. 해봐요.